3 เทรนด์สินค้านะครับที่ทำเงินบน ebay นะครับ เทรนด์แรกเลย นะครับเทรนด์แรกเลยก็เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ พวก เจวเวลรี่ หรือสินค้าประเภทเครื่องเงิน นะครับ โดยเฉพาะ สินค้าประเภทแนว bracelet นะครับกำไลเงิน กำไลทองชุบนะครับ กำไลพลอย นะครับหรือแม้แต่พลอยแท้ที่เป็นเม็ดๆนะครับที่ยังไม่ได้ประกอบเป็น ตัวเรือนหรือยังไม่ได้ ผ่านการ แปรรูปแล้วนะครับยังเป็น ธรรมดา นะครับเป็นพลอยธรรมดาที่อาจจะเจียระไนแล้วก็ได้แต่จะเป็นเม็ดพลอยแบบนี้นะครับก็ขายดีบน ebay นะครับสินค้าพวกนี้จบการขายที่ ต้องบอกเลยว่าแพงมากๆนะครับสินค้าพวกนี้นะ เรียกว่าแพงมากนะครับเวลาที่เราจบการขายแต่ละครั้ง เนาะเดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะครับว่ามันมีกำไลข้อมือแบบไหนบ้าง นะครับแล้วก็ พลอยแท้แบบไหนบ้างที่ทำเงินบน ebay นะครับได้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะแนะนำวิธีการขาย พลอยให้ทุกคนก่อนนะครับวิธีการขายพลอย แท้หรือว่าการขาย พวกเครื่องเงินแท้ที่เป็นกำไลเนี่ยนะครับ สินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าที่ฝรั่งต้องการอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ ขายดีทั่วโลก โดยเฉพาะเครื่องเงินที่อยู่ในบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงิน ทางสุโขทัยนะครับเนาะก็โด่งดังมากนะครับเครื่องเงินสุโขทัยบ้านเรา นะครับแล้วก็จริงๆเราก็มีหลายจังหวัดนะที่ทำเครื่องเงินกำไลเงินอาจจะเป็นทางภาคอีสานแถวจังหวัด สุรินทร์นะครับอุบลอะไรพวกนี้ นะครับก็มี การ ทำเครื่องเงินขึ้นมาขายนะครับแต่โดยส่วนมากเนาะก็จะขายที่ ใน ประเทศไทยหรือว่าขายใน กลุ่ม โอท็อปขายในกลุ่มจังหวัดตัวเอง นะครับหรือว่าขายในออนไลน์บ้านเราก็ มันอาจจะยังไม่ได้มีความหลากหลายหรือแบบ โดดเด่นมากมายนะก็ จะทำให้ สินค้าของเรานะครับขายได้น้อยลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง มีการขยับขยายขายไปต่างประเทศบ้าง นะครับ เพราะสินค้าพวกนี้ทำเงินได้ค่อนข้างแพงโดยเฉพาะงานฝีมือไทยๆลายไทยๆพวกนี้ขายค่อนข้างที่ดีเพราะฝรั่งชื่นชอบนะครับแล้วก็งานฝีมือเรื่องของการเจียระไน ไม่ว่าจะเป็นการเจียระไนพลอยนะครับหรือการออกแบบลวดลาย ในตัวเรือนหรือใน ที่เกี่ยวกับ ตัวเรือนหรือเกี่ยวกับ บนลายของ กำไลเครื่องเงินแบบนี้นะครับ เนาะมันก็ มีความแตกต่างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ที่มันไม่เหมือนใครในโลก นะครับนี่แหละที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้สินค้าไทยขายได้ค่อนข้างมีราคาแพงนะครับเพราะว่าเจวเวลรี่หรือเครื่องเงินเนี่ยเราจัดกันอยู่ในสินค้ากลุ่มนะครับก็คือกลุ่ม niche product นะครับ niche มาก niche น้อยเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูสินค้าที่เป็นบางรายการนะครับบางรายการก็เป็นลายที่ หาได้ยากแล้วในโลกใบนี้หรือหาได้ยากแล้วในประเทศไทยยิ่ง niche มากๆนะครับยิ่งหายากมากของพวกนี้ก็จะยิ่งราคาแพงนั่นเองนะครับ และยิ่งทำให้เราจบการขายได้ ค่อนข้างแพงแพงมากๆนะครับแบบสินค้าเจวเวลรี่เนี่ย นะครับ ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะครับด้วยความเป็นซื้อตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์นะครับ หรือความชอบความลุ่มหลงหรือความคลั่งไคล้ นะครับสินค้าแนวนี้ เพราะสินค้าแนวนี้นะครับจะค่อนข้างที่ มีความโดดเด่นในตัวของเขาอยู่นะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ นะครับเพราะนั้นเวลาที่ลูกค้าซื้อเนี่ยเขาก็จะซื้อในงานดีไซน์ แล้วงานดีไซน์เนี่ยบางทีบางลายมันไม่มี ในโลกหรือมันมีเฉพาะที่เมืองไทยหรือว่า มันเป็นอะไรที่เขาชอบชื่นชอบลายนี้มากๆนะครับเขาก็จะตัดสินใจซื้อด้วย อารมณ์ การซื้อด้วยอารมณ์เนี่ยลูกค้าจ่ายแพงได้ ใช่ไหมครับจ่ายแพงได้ เหมือนอารมณ์ที่เราอยากได้โทรศัพท์บางยี่ห้อนะครับที่เขาเปิดตัวโอ้โหมาใหม่อีกแล้วนะครับหรือรถบางยี่ห้อนะครับที่มาใหม่ออกใหม่นะครับแล้วเราอยากได้ ราคาสุดแสนแพงแต่ ความอยากได้นะครับมันก็จะ ไปพานะครับตัวเราเนี่ยไปหาเงินมาซื้อจนได้ ประมาณนี้เลยนะครับเราเรียกกันว่าการ ขายแบบ การซื้อด้วยอารมณ์แบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยจะทำให้ลูกค้าจ่ายแพงได้เพราะฉะนั้นสินค้าในแนวเจวเวลรี่หรือแนวของสวยของงามพวกนี้นะครับจะค่อนข้างได้ราคาแพง นะครับค่อนข้างแพงเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เป็น กลุ่มคนที่รักและลุ่มหลงคลั่งไคล้พวกนี้เท่านั้นถึงจะซื้อนะครับเพราะว่า ถ้าเราพูดถึงพลอยแท้ในเมืองไทยก็ไม่ธรรมดานะ ก็ค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็เครื่องเงินก็ไม่ได้ถูกนะครับเนาะถูกเครื่องเงินก็แพงมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าต้องชอบจริงๆอ่ะถึงจะสั่งซื้อสินค้าแนวนี้นะครับ เรารู้ไปแล้วนะครับว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ ในกลุ่มของแบบ ซื้อด้วยอารมณ์ นะครับซื้อด้วยความรู้สึก นะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการขายนะครับวิธีการขายพลอยเนี่ยเราสามารถขายได้ทั้งแบบ buy it now นะครับแล้วก็ขายได้ทั้งแบบ ประมูล แต่เท่าที่ผมเห็นนะครับคนนิยมขายพลอยมากๆเนี่ยได้กำไรดีๆนะครับส่วนมากจะประมูลนะครับ เพราะการประมูลมันเป็นเหมือนกับการ การเริ่มต้น นะครับการใส่ราคาเริ่มต้นเนี่ยที่ต่ำพอต่ำนะครับพลอยมันมีมูลค่า ใช่ไหมครับใครๆก็อยากได้ นะมันมีมูลค่าใครๆก็อยากได้พอมีคนอยากได้มากๆแล้วเขาเห็นมาราคาล่อตาล่อใจราคาเริ่มต้นประมูลนะ ก็จะมีคนมาบิดนะครับแล้วอารมณ์ของการบิดเนี่ยบางทีมันยอมกันไม่ได้นะลูกค้าบางคนเอาคนที่ให้1เหรียญเราไปให้2เขายอมไม่ได้แล้วเขาต้องกลับมาให้3มันก็จะสู้บิดกันไปอย่างเงี้ย แล้วยิ่งถ้าหากว่าเรานะ ประมูลได้คนประมูลเยอะๆได้บิดเยอะๆนะครับก็จะยิ่งทำให้ eBay เนี่ยช่วยดันสินค้าเราใช่ไหมครับ ช่วยดันสินค้าเรามากขึ้น พอดันสินค้าเรามากขึ้นก็จะทำให้ สินค้าของเราติดหน้าแรกๆมากขึ้นมีการมองเห็นมากขึ้น นะครับ พอมีการมองเห็นมากขึ้นเราก็อาจจะขายสินค้า เจวเวลรี่หรือพลอยเนี่ยหรือกำไลเงินของเราเนี่ยในรูปแบบที่เป็น Buy It Now ก็ได้ เพราะการที่ลูกค้ามาประมูลเนี่ย ถ้าเขาไม่ชนะประมูลในรายการนั้นสมมติว่าเขาแพ้ เขาก็อยากจะมาดูสินค้าในร้านของเราอีกใช่ไหมครับว่าเรามีพลอยอันไหนบ้างมีกำไลเงินอันไหนบ้างที่น่าซื้ออีก เขาก็จะเข้ามาดู ร้านค้าเราอีก เพื่อสั่งซื้อเลยก็ได้เพราะคนที่ผิดหวังกับการประมูลเนี่ยบางทีเขาก็อารมณ์แบบอยากได้เลยใช่ไหมครับเขาก็ มาหาดูเลยว่าในร้านเรามี ที่เป็นพลอยที่ขายเลยอีกไหมเขาอาจจะสั่งซื้อได้เลยแล้วก็ทำให้เรานะครับได้ ทั้งการจบประมูลที่แพง แล้วก็ขายสินค้าแบบ Buy It Now ได้อีกด้วย นี่คือ วิธีการขายสินค้าแบบเจวเวลรี่นะครับเนาะเจวเวลรี่เนี่ย ถ้า เราเริ่มเจวเวลรี่มันมีมูลค่ายิ่งเราบอก story ของมันว่ามัน มีความเป็นของแท้หรือมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับต้องมีกิมมิคมีเรื่องราว สักเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับแล้ว เรื่องราวสินค้ามันดีมากเลยแล้วก็ เราเนี่ย สร้าง value ให้มันด้วยการใส่ story แล้ว มันยิ่งดูมีคุณค่าใช่ไหมครับพอมันดูมีคุณค่าแล้วเราไปตั้งประมูลที่ต่ำนะครับตั้งประมูลที่ต่ำลูกค้าก็จะยิ่งอยากเข้ามาซื้อนะครับอยากเข้ามาซื้อ ก็บางทีบางอย่างเนี่ยนะครับขายได้เริ่มต้นประมูล1เหรียญนะแต่จบประมูลเนี่ย บางรายการได้ถึง100เหรียญ200เหรียญ บางทีทะลุ1,000เหรียญก็มี นะครับอันนี้ ก็อยู่ที่เทคนิค ของการ ขายของแต่ละคนด้วยเทคนิคของการ สร้าง story สินค้าใช่ไหมครับสำคัญมากนะครับ การที่เราจะทำให้ฝรั่งซื้อสินค้าเราได้เนี่ย story สำคัญมาก นะครับ เราจะต้องสร้าง story สินค้าให้ มีความโดดเด่น นะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ นะครับแล้วก็อยากซื้อสินค้าเรา สรุปง่ายๆก็คือสินค้าพวกเจวเวลรี่เนี่ยที่จบการขายได้แพงเพราะว่า เพราะเป็นสินค้าที่ เฉพาะกลุ่มคน นะครับที่เขาอยากได้จริงๆ นะครับที่เขารักหรือเขาลุ่มหลงคลั่งไคล้สิ่งนั้นจริงๆ นะครับเขาก็เลยอยากที่จะซื้อสินค้าในแนวแบบนี้นะครับ Niche Product มันก็จะแตกต่างจาก สินค้าทั่วไปตรงที่ก็คือ ถ้าสินค้าทั่วไปใช่ไหมครับใครๆก็หามาขายได้นะเช่นผมยกตัวอย่างขนมทาโร่อย่างนี้ นะครับใครๆก็หามาได้เพราะมันหาง่าย นะครับแต่ งานที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้บางทีเราอาจจะต้องไปตามหานะออกต้องเอาไปตามหาที่จตุจักรเอ่ยสำเพ็งเอ่ย นะครับหรือในออนไลน์ ตอนนี้คนเขาก็มาขายในออนไลน์กันมากขึ้นแล้วอาจจะไปตามหาในออนไลน์ก็ได้ นะครับคุณก็ไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าขายแหวนเงินนะครับ ขายแหวนเงินผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุก งูก็ได้นะครับเนาะ งู ปึ๊บเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะมีนะ ครับก็จะมีนะในเมืองในประเทศไทยเรานะครับ นี่ในอยู่ใน Lazada Shopee ก็มีนะครับเห็นไหมครับว่าหาไม่ยากนะ ครับ อาจจะไม่เหมือนเราเป๊ะแต่เราก็ ขายในส่วนที่มันคล้ายกับเรากับที่เราหาเจอก็ได้เพราะคนเราทุกคนนะมันไม่ได้ชอบดีไซน์เดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ให้เราหาแนวนี้ มาขายนะครับโอเค นะครับอันนี้ให้เทคนิคนะในการค้นหาสินค้านะครับ เรามาต่อกันนะครับ ต่อไปสินค้าในเทรนที่2นะครับเทรนที่2ก็คือสินค้าประเภท สุขภาพและความงาม นะครับสินค้าเทรนสุขภาพและความงามเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายได้ดีตลอดทั้งปี นะครับตลอดทั้งปี ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ โควิดมานะครับ แต่สินค้าพวกสุขภาพและความงามกลับขายดีขึ้น เพราะอะไรครับคนเริ่มหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น เทรนการออกกำลังกายมากขึ้นเทรนของการกินอาหารคลีนหรืออาหารออร์แกนิกมากขึ้น นะครับหรือแม้แต่เครื่องสำอางนะครับ ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น นะครับเพราะว่า ต่อให้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดโรคระบาดหรือเกิด ภาวะวิกฤตโลกหรือเกิดเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำอะไรแล้วแต่ นะครับทุกคนก็ยังต้องใช้เครื่องสำอางหรือสินค้าประเภทสุขภาพอยู่อาหารเสริม พวกนี้อยู่นะครับสมุนไพรในบ้านเราขายดีมาก เพราะฝรั่งก็หันมาออร์แกนิกมากขึ้นใช่ไหมครับหาสินค้าไทยๆ มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้สินค้าไทยเนี่ยก็ขายค่อนข้างดี นะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าไม่ต่อให้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนก็ยังอยากดูแลตัวเองถ้าเราขายสินค้าประเภทนี้เนี่ยก็เราก็จะทำให้สินค้าของเรานะครับขายได้เกือบตลอดเวลาเลยสินค้าประเภทอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางต่อไปก็จะเป็นสินค้าเทรนที่3นะครับทุกคนเทรนที่3เนาะ เทรนที่3นะครับเป็น คล้ายๆสินค้ากลุ่มแรกเลย ก็คือเป็นสินค้าประเภท โมเดลของสะสมของเล่น toy พวกนี้นะครับจะเป็นอะไรที่แบบว่าขายดีทั้งปีการ์ดสะสมกีฬานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยการ์ดโปเกมอนขายดีมากๆนะครับ ขายดีมากๆรวมถึงสินค้าพวก action figure ต่างๆนะครับพวกโมเดลต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอรอนแมนซูเปอร์แมน อะไรพวกนี้ค่อนข้างขายดีในปีนี้เลยเพราะสินค้าพวกนี้นะครับ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับสินค้า แบบแรกก็คือสินค้าแบบว่าอยากสะสม นะครับตามหา อาจจะมีความเทรนฮิตตามหนังหรือตามภาพยนตร์ ต่างๆนะครับที่ เขาชื่นชอบนะครับแล้วเขาก็หา สิ่งพวกนี้นะครับ มาให้ตัวเองใช่ไหมครับเนาะคือเกิดจากความชอบเกิดจากความรัก ในสินค้าแนวแนวนั้น นะครับอยากได้สินค้าในแนวนั้นนะครับเขาก็ไปตามหา สินค้าพวกนี้นะครับตาม ในออนไลน์นะครับใน eBay นะครับของพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราขายเป็นวิธีการขายนะ เน้นประมูลเหมือนกันเหมือนแบบแรกเลย เน้นประมูลเหมือนกันนะครับแล้วก็ เน้นประมูลด้วยแล้วก็ขาย buy now ควบคู่กันไปด้วยนะครับไม่ใช่ประมูลอย่างเดียวนะก็เน้นประมูลด้วยขาย buy now ไปด้วยนะครับควบคู่กันไป แล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาที่ ตรงนี้เราจะต้องบอก story สินค้าเหมือนกัน นะครับคือเราจะต้องบอกปี ของสินค้าตัวนี้ปีหรือรุ่น นะครับพอลูกค้าที่ซื้อหรือตามหาสินค้าพวกนี้เขาก็จะสะสม ที่เป็นปีนั้นปีนี้หรือว่าเป็นเอกลักษณ์หรือเป็น limited เฉพาะประเทศนั้นหรือบางทีอาจจะเป็น limited เฉพาะประเทศญี่ปุ่น limited เฉพาะประเทศอเมริกาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่อันนี้ ถ้าเราสามารถที่จะบอกลูกค้าได้ สินค้าพวกนี้จบได้แพงแน่นอนนะครับเนาะเพราะสินค้าพวกสะสมการ์ตูนของเก่า ของเก่าที่เป็นการ์ตูน action figure ต่างๆเนี่ย มีคนสะสมอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับมีคนสะสมอยู่แล้วบางคนก็ชอบ หนังเรื่องนี้หนังชอบหนังเรื่องซูเปอร์แมน นะครับแบทแมนเขาก็จะไปตามหาสินค้า ที่มันเป็นตัวละครเป็นโมเดลเป็น action figure หรือเป็นแผ่นป้ายหรือเป็นแบบสติกเกอร์ พวกนี้ นะครับตามโรงหนังหรืออะไรที่แบบ เราอาจจะได้มานะครับเราสามารถเอามาโพสต์ขายบน eBay ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์สินค้าที่ขายดีในปีนี้นะครับแล้วผมคิดว่าในปี 2023 ต่อไปเนี่ยสินค้าพวกนี้ก็ต้องขายดีแน่นอนทุกคนต้องหาสินค้าที่ มีความต้องการของลูกค้ามาขายนะครับ เราอาจจะต้องสำรวจเทรนด์สินค้าว่าตอนนี้ในหน้า eBay มีอะไรขายดีบ้างนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ eBay ได้นะครับ แล้วก็ส่วนมากสินค้าที่ติดเทรนด์เนี่ย eBay ก็จะดันมาอยู่หน้าเว็บไซต์อยู่แล้ว ใช่ไหมครับเราก็ลองดูนะครับว่า เดือนที่ผ่านมามีสินค้าตัวไหนติดเทรนด์ฮิตบ้างมีสินค้าตัวไหนที่ ติดกระแสบ้างเราก็อาจจะลองศึกษาดูนะครับแล้วลองดูที่ว่าตลาดบ้านเรามีไหม ตราบใดที่มันมีคนไทยขายที่เขียนว่า from Thailand เนี่ยแสดงว่าเราต้องหามาขายได้นะครับ นี่คือเรื่องราวของวันนี้เลยนะครับ3เทรนด์สินค้าขายดีบน eBay สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ที่อยากจะหารายได้เสริมจากการทำออนไลน์แต่ไม่ถนัด ขายในเมืองไทยอาจจะไม่ถนัดทำไลฟ์สดอาจจะไม่ถนัดเรื่องของการขายในเมืองไทยลองขาย ไปต่างประเทศหรือว่าตอนนี้เราขายในเมืองไทยอยู่แต่อยากจะขยายตลาดไปต่างประเทศอยากจะลองดูซิว่าต่างประเทศมีความต้องการสินค้าเราไหมสามารถเริ่มต้นศึกษาได้จากช่องของผมเลยนะครับ โค้ชศักดาออนไลน์ง่ายสอนขาย eBay และ Amazon เพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดเข้ามาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไลฟ์สดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าครับสวัสดีครับ